ไหนดูหน่อยอืมไหนดูหน่อยสิ Crab Game อัปเดตพวกเสื้อผ้าแล้วเหรอ ใช่แฮะเขาอัปเดตพวกเสื้อผ้าแล้วด้วย แล้วก็อัปเดตพวก Daily Quest มา แต่ทำไมพวกเสื้อผ้า มันใช้เงินจริงฟะโอ้โห หกสิบห้าบาท เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เสื้อผ้าพวกนี้ทำไมต้องใช้เงินจริงซื้อด้วยฟะมันต้องมีเงินในเกมซื้อบ้าไม่ใช่เหรอเอ๊ะทำไมกันอืม ไปดูไปดูไปดูกันกัน อ๋อและเหลือประมาณสามคน เอาละใครจะอยู่ใครจะไป เหลือแค่สามคนเนี่ยคงจะ เหลือแค่สามคนนี่แหละมั้ง เอาละใครจะอยู่ใครจะไปก็ลองมาดูกันอีกที อ้าวตาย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 ไม่ตายไม่ตายแฮะเอาตายไปหนึ่งมาไม่ทัน หรือตกหรือตกน้ำไปแล้ว เงี้ยเงี้ยเงี้ย สรุปเหลือประมาณสองคน จะบอกนะ เหลือสองคนเดี๋ยวเหลือคนสุดท้ายก็ว่ากันไปเหลือคนสุดท้ายจ้า เหลือคนสุดท้ายจ้างานนี้ อ่าโลดเต้นดีใจกันไปอืม อะไรนะ กล่องนั้นหรือ เดี๋ยวนะ แล้วเธอได้กล่องได้เมื่อไหร่ อ๋อไอ้กล่องสุ่มนี่น่าจะเป็นพวกกล่อง กล่องพวกของตกแต่งหรอมั้ง น่าใช่แหละ นี่ขอแกะขอหน่อยเฮ้ยเฮ้ยแม่ อะไรยัง อืมนั่นละ ไอ้ขึ้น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  เอาละต้องรีบเอาละ ในเมื่อมันในเมื่อมีของแต่งตัวมาใช่ไหมจะได้จะได้ดูกันง่ายๆสักทีว่าใครเป็นใคร อี เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย แล้วตีทำไมเราเฮ้ยลงมา นี่ Skyblock Skyblock โอ้โห ด่านด่านนี้ก็เหรอ ด่านนี้ก็เหรอ อืมต้องดูพื้นที่ดีหน่อยละ ใช่ไหมพวก พื้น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 นี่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  นะอย่าผลักนะขอร้องละนะ คนบ้านเดียวกันแท้ๆจะผลักกันทำไมจะจะผลักใส่ไร้สุกกันทำไม เฮ้ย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 ไขผลักไขผลักไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผลักเฮ้ยเฮ้ยกลับมาโอ้อุ้ย เกือบจะไม่ทันละ เฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่เรื่องอะไร ตูตาชื่อเองไว้ ไอ้รัมโบ้โฟสกิน ตูตาชื่อเองไว้ หืม เด็กตูตาชื่อเองไว้เพราะถ้าตูถ้าตูเพราะถ้าตูได้เล่นแล้วก็นะ จะฟันหัว จะตบหัวกันเลย ยี่ ตอบแรกก็ตายซะตู เอาละเราดูเป้าความชิบหายของมันดีกว่า เอาละดูหน่อยสิอีกคนไหนวะคนไหนจะมาผลักตู อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนไอ้ ไอ้เด็กวีนั่นอยู่ไหน นี่ไงไอ้เล็กสิบเอ็ดนี่แหละ ตัวปัญหา ไอ้ตัวปัญหานี่ อืม ตกไปละหนึ่ง เหลือยี่สิบสองคนเอาละใครจะไปคนเสียสละคนต่อไป ในเมื่อมีเยอะขนาดนี้ ใครจะไปใครจะไป สำหรับผมนะ เลขเศษนี่ไปก่อน เลขเศษนี่ไปก่อน เพราะมันเด็กแสบไงล่ะ ไปละหนึ่งขอบคุณครับที่มีคนผลักเจ้าดีบอกไป เอาล่ะจะได้ดูคนอื่นอย่างสบายใจสักที เอาละ ดูคน เล่นช่วงแรกเล่นช่วงแรกตายมาดูคนเล่นอีกทีสนุกสิ <laughs> เอาละตายไปครับตายไปละหนึ่ง ทยอยตายตายไปเรื่อยๆโดนไม่ถึงว่าหรือมีคนผลักก็ว่ากันแล้วแต่นะฮะ เอาละ ทีนี้นั่นไงครับลงไปแล้วหนึ่งสองเหลือสิบสามคนอือหือ จะไปไงต่อเอาไงต่ออืมจะไปไงต่อ ใครจะเป็นผู้เสียสละ เอาละไม่กล้าลงนี่ปัดความรับผิดชอบกันจังนั่นตกไปสองครับตบกันเอง <laughs> โอ้โหตกกันเพลง แม่ทีมด่าซะด้วยอือหือ เนี่ยเนี่ยตกไปละหนึ่ง เอาละ ทีนี้ใครจะเป็นคนพาโดนเดินไป โอ้โห เขาไม่เอาโหมีคนหนึ่งวิ่งวิ่งกระโดดมาแทบจะไม่แทบแทบแทบจะแทบได้ว่าต้องเร่งละ โอ้โห ออกไปแล้วครับผมเอาละคนที่กำลังจะข้ามมาดูนะฮะเวลาหมดแล้วเวลาเอ่อเวลาใกล้จะหมดและคนตาย สรุปแล้วสามคนเกมไวจิบเกมไวกันจัง Small Color Climb Tag อันนี้ สุ่มคนมีกิ่งไม้ มันก็ตบแปะไม้แหละตบแปะกิ่งไม้ใครจะเป็นเอ่ยไอ้นี้ไม่เป็นนี่ไม่เป็นนี่เป็นอืม เอาละต้องรีบหาแล้วล่ะ รีบหาแล้วเรียบรีบหาแล้วล่ะรีบหาแล้วรีบหาแล้ว ต้องรีบหาแล้วจ้า ไม่งั้นตายนะจ้าบอกไว้ก่อนเลย โอ้โอ้โอ้ จุกจุกเอาอีกฝ่ายต่างฝ่ายต่างจุกต่างฝ่ายต่างจุก ต่างฝ่ายต่างจุกล่อเอาโดนไปละหนึ่งรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบไปแตะแล้วแตะละหนึ่งไปไปจุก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 อากาศจุกอากาศจุกอากาศเอาโดนแตะเรียบร้อยครับ เอาละเหลืออีกประมาณสิบห้าวิสิบสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า แปด เจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่งลาก่อย นั่นฮะเหลือสองคนพอดี แม่ห้องนี้ไม่เกมไวกันจัง ไม่สิบางครั้งก็เกมไวดีกว่าอ๋อโหสกายบล็อกอีกแล้วสกายบล็อกอีกแล้วสกายบล็อกอีกแล้วแบบนี้สินะ และมินิเกมเป็นไปอะไร อย่าบอกนะว่า อ๋อมินิเกมอีกแล้วใคร ตาตบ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 อืมยังไม่ตายยังไม่ตายทั้งคู่เอาละ อันนี้ อันนี้ทั้งคู่กำลังท้าดูกันเลยฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไป อืมยังไม่ตายยังไม่ตายสักคนยังไม่ตายสักคนนะฮะตรงนี้ เร็ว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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวครับตัวเดียวนั่นแหละพลักพลักพลักกันตัดนั่นแหละยังไม่ตายเอาตายแล้วครับ ความรู้สึกช้าเนาะ <laughs> มาละความรู้สึกช้ามีบางคนความรู้สึกช้าโอ้โห แต่แล้วก็มีคนชนะ เร็ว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  กดกดปุ่มเรียบร้อย ชื่อเราขึ้นนั่นแหละ ไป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 อย่าผลักตก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กระโดดเอ้ยขอดูด้วยไปสิขอขึ้นหน่อย เฮ้ยไอ เอล นี่ สามสิบคนสามสิบคนตอนนี้ตอนนี้เริ่มตอนนี้พร้อมมาห้าคนละไอ้ ใครตี ไอ้สักใส่ โอ้ไอ้ไอ้ชื่อชื่อขันได้ครับจอ ไอ้อะไรไอ้ไอ้ตบเลย ตบเลยไอ้ อือ เอาละยี่สิบสามคนแล้วตอนนี้กดพร้อมยี่สิบสามคนแล้ว เก้าแปดเอื้อเจ็ดหกเอาออก นี่บางคนยังไม่กดนะฮะเร็วกดเร็วเข้าจะได้ดอมสักที สไลด์สไลด์เล่นนี่แหละ รอหนึ่งไปแล้วเข้าเกม lava drop block drop อือหือ เอาละบล็อกจะตกลงมาเรื่อยๆใช่ไหม ใช่ไหม เกมนี้ก็เคยเล่นมาครั้งแรกหน่อยนะ เอาละบล็อกชิ้นแรกลงมาแล้ว ลงมาแล้วอย่าผลักอย่าผลักไอ้จีนี่อย่าผลักทำไมทำไม ฮะ พ่อชื่ออะไรพ่อพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขึ้นไปกระโดดกระโดดก่อนไอ้ใครผลัก นี่ เอาละตายไปเรื่อยๆตายกันไปเรื่อยๆตายกันไปแถวกลายเป็นแถวโอ้ยใครผลัก เฮ้ยออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิดชิดชิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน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  เฮ้ยใครผลักใครผลักใครผลักออกไป ใครผลักใครผลักเฮ้ย โอ้โห โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกต่อไม่มีบล็อกก่อ โอ้โหเกือบไปยี่สิบเจ็ดคนยี่สิบเจ็ดคนดูตัวด้วยนี่ กระจก กระโดดกระโดดกระโดดข้ามกระจกอือหือ งานนี้มีตอนงานนี้ต้องมีคนงานนี้ต้องมีคนไปต่อละ ใครจะไปก่อน ใครจะไปก่อนค่อยไม่ไปนะ นะขอร้องละ ใครจะไปก่อน เอาละตูรีบวิ่งเข้ากันหลังเลยแม่ตูไม่อยากไป ใครผลักตู้ใครผลักตู้ใครผลักตู้แต่หาชื่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไปแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วว่าทางขวาผ่านสินะ ใครจะไปล่ะเอาเอาเอาบอยเอาบายเบียงเอาบายเบียงบายเบียงบายเบียงเอาบายเบียง บายเบียงเอาบายเบียง พิมพ์เลยแล้วกัน ไอ้ตัวไอ้ตัวคนท้ายเถอะเขาร้องไม่เอา เอาละ ข้ามไปละหนึ่งหนึ่งครับไปละหนึ่งโอ้ กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามกันไป เอาละมนุษย์เอาละมีมนุษย์ใจกล้าประมาณสามสี่คน แถวแถวเอาเอาใครผลักตู้ใครผลักใครผลัก ไปละหนึ่งเอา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 เจอแล้วไอ้คนตีเจอแล้วไอ้คนตีไอ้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  ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เอาละเราจะรอดู เอาตบกันเองเอา ไม่ไปก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยอ่า อืม เอาละ เอาแย่งกันกดปุ่มเหมือนป้าข้างบ้านอีกแล้วแหม นิสัยพวกเองนี่ทำไมเหมือนป้าข้างบ้านจังเลย นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรแฮะ เพียงแค่ได้เล่นก็พอ เอ๊ะ ฮึบ ไอ้ด้านหลังทำไมด้านหลังเตียงทำไมมันปีนไปได้ทำไมด้านหน้ามันปีนได้ปะ ผมไม่ยุติธรรมเลย อืมไก่เตียงไก่เตียงสามสี่ชั้นเนี่ย แน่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  แน่ อืม เนี่ย โอ้ยโอ้ย อ๋อโอ้ green light red light อือหือ อืม เอาล่ะไอ้ด่านนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้อง วิ่งแล้วล่ะ อยู่แค่นั้นอยู่อันดับท้ายๆพอ อยู่อันดับท้ายๆพออย่าผลักอย่ามีใครผลักเลย หนึ่งสองไป อย่าผลักนะหันไปหันไปแตก หันไปก็เท่านั้นแหละแตกครับ เย้เฮ้ เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ มายืนนิ่งๆยืนอยู่นิ่งๆอย่าอย่าทำอะไรทั้งนั้นอย่าทำอะไรทั้งนั้นไม่งั้นเราแตก เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วอย่าหันไปขาดอย่าอย่ามีคนตบ อึบ เฮ้ยโอ้ สัตว์ เธอก้าวขาไปนิดเดียว ปักขำ เอาละดูหน่อยสิมีคนแตกไปยังอืม น่าจะแตกเยอะหน่อยนะ เอาละวิ่งวิ่งวิ่งกันเข้าเส้นชัยไป เนอเหมือนว่าจะมีคนเข้าเส้นชัยเอามาสักสี่ห้าคนละมั้ง เพราะบางคนไม่ก็ผลักกันจะตายห่า เอาละ เองก็หันเองก็หันเร็วเกินไอ้หุ่นเวน เอาละเข้าเส้นชัยแล้วนั่นไงฮะเข้าเส้นชัยมาหกคนเอ๊ะประมาณสามประมาณสามสักสามคนหรือเปล่านะเจ็ดคนมั้งเอาละผลักกันบ่ายเบี่ยงผลักผลักเข้าไปผลักเข้าไป อือ ดูหน่อยสิ อี เอาละ เดี๋ยวว่าต้องออกว่าต้องออกจากห้องนั้นแล้วมั้ง ได้กล่องมามาสามดาว เอเดี๋ยวนะ ได้กล่องแล้วก็ต้องสุ่มสิ เอาละกล่องสุ่มได้อะไร อ๋อผ้าพันหัวคันสีส้มซะด้วยสีแบบแรซะด้วย ใส่สิครับรออะไร ใส่สิครับรออะไร <laughs> ดูอย่างน้อยก็ดูดีกว่าไม่มีอะไรใส่เลยเนี่ยนี่ งั้นก็ดูงั้น เอาละ part หน้าคงจะเป็นไงบ้างแล้วนะงั้นก็ไปก่อนแล้วกันนะ bye พวกเด็กเวเลย part หน้าจะต้องตบหัวคนให้ได้เลย